สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่บางแสนนะคะ นี่วันนี้เรามาทำอะไรที่บางแสนหรอ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทานทะเลดองบางแสนค่ะ ซึ่งเป็นร้านลับๆที่บางแสน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าร้านไหน มาดูได้เลยค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าแซบทะเลดองบางแสนนะคะ ทุกคนดูนี่ น่าทานมากๆเลยนะคะ ของเขาเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ มีทั้งแซลมอน กุ้ง แล้วก็มีปูด้วยนะคะ ร้านเปิดหกโมงครึ่งค่ะ
โห ตอนนี้เพิ่งห้าโมงเองอะโห อดใจรอไม่ไหวแล้ว
รอสักนิดหนึ่งนะคะคุณอัน
Two thousand years later.
สวัสดีพี่น้อง ขอเชิญทุกท่านมาเลือกซื้อของกันที่ตลาดนัดของเรากันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านทะเลดองของเราแล้วนะคะนั่นค่ะอยู่ตรงนู้นนะคะ คือพี่เขายังเตรียมของไม่เสร็จนะคะ เราก็ต้องอดใจรอนะคะ อดความหิวรอไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เขาก็ได้จัดร้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะได้มาสั่งกันแล้วนะคะ ว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง พี่คะ อันนี้มันมีอะไรบ้างคะ
มี กุ้งดองซีอิ๊ว เอ่อแซลมอนดองซีอิ๊วปูดองซีอิ๊วค่ะ แล้วก็เป็น เอ่อน้ำปลากวน
ค่ะ
แล้วเมนูไหนที่ขายดีที่สุดในร้าน จะเป็นแซลมอนดองดองซีอิ๊วเกาหลี งั้นเอาอันนี้ห้า แล้วก็อันนี้สิบ แล้วก็อันนี้ห้า
ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วนะคะ เราจะไปกินกันค่ะ
ค่ะฝากร้าน ZAAP I AM ทะเลดองด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตลาดวานาปาร์คค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธวันพฤหัสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นกันนะคะ เพราะว่าอ่าคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็จะไม่ได้มาแบบธรรมดา เราจะทำการมาซื้อของกินคู่กับแซลมอนดองของพวกเรากันนะคะ แกะตะเกียบกองหนึ่งกลุ่ม
เป็นไงอ่ะ
อืม อร่อยมาก อร่อยเลยแบบว่าเนื้อไม่เหม็นคาวเลย
นี่มันต้องกินอย่างนี้ไหมเอ่ยแก มาถูกมาถูกมา ไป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 เลย หนึ่งสองสาม ถอดถอดหางกุ้งออก
เอาหางออกด้วยนะ
เป็นไง อร่อย
อร่อย
หยิบสไลด์มาหนึ่งแผ่นนะคะ
อันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
อันนี้เป็นของแรนดอม เอาละ หนึ่ง สอง สาม เป็นไง
อร่อยมาก เป็นไงเข้ากับตะเวนไหม
เข้าหมดทุกอย่างเลยแบบกินอะไรอะไรก็เข้าอ่ะ อร่อยมาก
กูอยากลองกินกับอันนี้อ่ะ
ลองดู จัดไปนิชาการ
อร่อยนะ
อ้าวแค่ชีสหรอ
ฉีดเข้าไปแล้วนะ
แซ่บเวอร์
อ่า อืม มันเข้ากันปะ
มันต้องรอ มันต้องรอ
มันไม่เข้า
แต่ก็กินได้เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอันนี้อร่อย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ฉันหิว หิวได้หรือไง
นี่เรากินกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยกันเก็บขยะนะคะไปทิ้งเพื่อความสะอาดนะคะ เราก็จะเก็บนะคะ
ช่วยกันนะคะ
ช่วยกันเก็บค่ะคนละไม้คนละ
ทิ้งขยะให้ถูกที่ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ป้องกันกลิ่นเหม็น ป้องกันเชื้อโรคกระจาย
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กินอิ่มแบบอิ่มมากค่ะ
ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ย